เป็นไงบ้างครับเมื่อวานนี้ครับผลงานที่เสิร์ฟไว้3ตัวหน้าช่องครับก็แตกมาถึง2ตัวนะครับแล้วก็หลุดไปแค่ตัวเดียวครับใครที่เอาหน้าช่องไปแยกเน้นนะครับก็ยังได้กำไรอยู่1นะครับก็ยังได้หวานได้หอมกันอยู่นะครับแต่ว่าแนวทางครับที่เสิร์ฟไว้ในหมู่บ้านเสิร์ฟไว้ในครอบครัวนะครับโอ้โหไม่อยากจะพูดถึงเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นนะครับที่วางไว้4ตัวแล้วก็รวมถึงชุดอัลบั้ม3อีก1ชุดครับต้องบอกว่าเมื่อวานนี้มาครบเต็มระบบกันไปเลยนะครับพี่ในอยู่ในครอบครัวหรือว่าอยู่ในหมู่บ้านเนี่ยก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยละกันนะครับนี่นะครับถึงบอกว่าอยากให้ลองนะครับเปิดใจเข้ามาตามในครอบครัวชัวร์กว่าครับหรือว่าพี่ในนะครับที่หน้าตาฟุตบอลเนี่ยมากกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์นะครับหรือว่าเน้นกว่าหน้าช่องหน้าไลฟ์แบบนี้นะครับก็ทางเข้าง่ายๆใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์จะมีคำอธิบายอยู่ลองอ่านดูนิดนึงครับก็เดี๋ยวจะเจอประตูสู่ทางเข้าหมู่บ้านของพวกเราครับก็ลองเปิดใจเข้ามาละกันรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับเอาดีครับเหมือนเดิมครับมี3คู่ครับมาให้เลือกนี้เลือกเชียร์เหมือนเดิมครับแต่ก่อนที่ไปรับชมรับฟังนะครับก็ฝากกดติดตามไว้ให้ด้วยละกันนะครับไปที่คู่แรกกันเลยดีกว่าครับเพื่อเป็นการเสียเวลาครับวันนี้ครับพามาที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ระหว่างด้านลิเวอร์พูลครับวันนี้จะเปิดบ้านรัดเอเวอร์ตันครับก็คู่นี้ครับไม่ต้องคิดเยอะเลยแนะนำเลยนะครับให้ไปต่อเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลได้เลยนะครับแต่ว่าวันนี้ครับแนะนำให้ไปครึ่งเวลาแรกครับกำแพงครึ่งช่วงตัวนะครับยังเชื่อมั่นเชื่อใจเกมในบ้านลิเวอร์พูลครับ1ประตูมีให้อย่างแน่นอนครับส่วนคู่ที่2นะครับคู่ระหว่างด้านแมนซิตี้ครับวันนี้จะเปิดบ้านด้านเลสเตอร์ซิตี้ครับก็คู่นี้ครับแนะนำเลยนะครับให้ไปต่อเจ้าบ้านอย่างแมนซิตี้ได้เลยนะครับถ้าเปรียบเทียบเรื่องเกรดบอลแล้วเนี่ยยังมองว่าแมนซิตี้ครับวันนี้ดูเหนือกว่าแบบเห็นได้ชัดครับแล้ววันนี้ครับไปเจาะลึกกระแสภายในมาครับกลุ่มนักเตะและตัวผู้เล่นของด้านแมนซิตี้ครับต้องบอกว่าวันนี้พร้อมลงสนามชุดใหญ่อย่างแน่นอนครับ1ประตูการันตีไปลุ้นประตูที่2ได้เลยครับส่วนคู่สุดท้ายนะครับคู่ระหว่างด้านนิวคาสเซิลครับวันนี้จะเปิดบ้างด้านเบรนท์ฟอร์ดครับก็คู่นี้ครับไม่ต้องเลือกเชียร์ฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับแนะนำเลยนะครับมองบนเต็มเวลา2ลูกครึ่งครบ3การันตีให้3ประตูแน่นอนนะครับต้องบอกว่าทั้ง2ทีมนี้ครับเป็นบอลเปิดหน้าแรกด้วยกันทั้งคู่นะครับ3ประตูยืนพื้นมีให้เห็นอย่างแน่นอนครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ3ตัวนี้ใส่หนักๆที่คัดมาให้นะครับก็ลองไปเลือกตามดูแล้วกันนะครับส่วนพี่ใดเนี่ยที่ไม่อยากคิดเองไม่อยากวิเคราะห์เองนะครับก็ทางเข้าง่ายๆใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่ลองเปิดใจเข้ามาเป็นครอบครัวด้วยกันดูนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลอย่างความสุขสวัสดีครับ